โอ้ นอนนาวีรุ่งเรือง เรือตมพายปาดเอียงทะเลท่านผู้ชม โอ้ดึงอยู่นั่นน่ะดึงอยู่ดึงอยู่โอ้ แม่ไปเร็วลี่ น้ำขึ้นนะผู้ชมฝนตกทุกวันน้ำก็ขึ้นเดือนพฤษภาเองนะ น้ำขึ้น ขึ้นเยอะอยู่ น้ำเริ่มแดงแล้วนะคะแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยาเริ่มแดงแล้ว ขอบอกเรือโป๊ะถ่วงน้ำค่ะ <laughs> เรือโป๊ะวิ่งยาวๆออกทะเลใส่น้ำเลย ใส่น้ำเพื่อจะไปลอดใต้สะพานนะน้ำกำลังขึ้นเดี๋ยวลอดใต้สะพานจุดรังสิตไม่ได้นะคะ แต่ชาวเรือแบบสะพานตรงจุดรังสิตสะพานเตี้ย บางท่านก็เรียกสะพานนวลชวีประมาณนี้นะคะ โอ้ยวิ่งไป ตุ้มให้ดูน้ำเห็นไหมถึงหญ้าแล้วค่ะน้ำขึ้นถึงหญ้าแล้วเมื่อวานยังไม่ถึงเลยวันนี้ขึ้นมาเท่ากับหนึ่งขั้นบันได น้ำเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมอีกหน่อยก็จะได้ดูเรือห้าหัวเรือลากจูงแล้วนะคะ รออีกนิด ชมบรรยากาศแม่น้ำป่าสักจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำแดงไหมเห็นไหมไหลเริ่มไหลแรงขึ้นมานิดนึงแล้วก็แดงดู เห็นไหมนี่ ขึ้นมาแบบนี้เลยเมื่อวานยังไม่ถึงเสาแดงอันล่างนะคะ ขอบปูนไม่จมวันนี้จมไปเลยที่เรียบร้อยแล้ว